เครื่องปริ้นนะครับ Epson L สามสองหนึ่งศูนย์ อาการซับหมึกเต็มเปิดเครื่องขึ้นมาไฟกระพริบแบบนี้ไฟเขียวค้างนะครับ เวลาเราจะเคลียร์ซับหมึกนะผมเราอย่าลืมปิดตัวสแกนไวรัสใน Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะครับผมนะ ตัวเดี๋ยวนี้นะครับตัวโปรแกรมเคลียร์ซับหมึกรุ่นนี้นะครับเราสามารถโหลดในเว็บไซต์ได้นะครับ แต่เวลาเคลียร์เราอย่าลืมถ้าเราไม่ต่อหมึกทิ้งออกเป็นวิเราต้องเปลี่ยนกล่องผ้าหมึกด้วยนะครับ ไม่งั้นผ้าหมึกจะล้นนะครับทำให้เครื่องช็อตเสียหายได้นะ แล้วก็การเคลียร์ซับหมึกนะครับต้องดูด้วยโปรแกรมที่เราโหลดมา ถ้าเป็นโปรแกรมที่มีปัญหาอาจจะทำให้บอร์ดมันเสียได้นะผมการเคลียร์ก็ต้องนะครับตรวจสอบให้ดีโปรแกรมที่โหลดมามันเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาเคลียร์ซับหมึกให้ดูว่าเคลียร์ยังไงนะครับผม เวลาเราเคลียร์นะ ตรงนี้เราก็เลือกเป็นชื่อรุ่นของเราเนาะแล้วก็ข้างล่างนี่ก็เลื่อนหาที่เป็น ยู เอส บี ของเรานะ จะมีอันเดียวที่เสียบอยู่นี่แหละนะฮะนี่คลิกเข้าไปครับ กดโอเคครับ หลังจากนั้นกดตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็มาตรงคำว่าเนี่ย What Impact นะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคลิกครับผม ติ๊กถูกให้หมดนะครับแต่จริงเราจะกดเช็คก็ได้ถ้าใครกดเช็คแล้ว error ให้ทำการปิด printer แล้วเปิด printer ใหม่นะครับ กดเช็คดูนะครับผม เห็นไหม อันนี้กดเช็คแล้วนะครับ ก็คือมัน max ที่ หกพัน นะครับผม สามร้อยสี่สิบสองนะเห็นไหมครับ ไม่โฟกัสอ่ะ max ที่ หกพันสามร้อยสี่สิบสอง นะนี่จากนั้นเราทำการเคลียร์ติ๊กให้ถูกให้หมดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดโอเคครับ อันนี้ผมก็โหลดมาในเว็บนะ จากนั้นพอเขาเคลียร์เสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ให้เรามาที่ตัวเครื่องนะครับ ปิดเครื่องปริ้นนะครับผม พอเครื่องปริ้นเสร็จปิดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็ปิดโปรแกรมได้เลยนะ กดออกโปรแกรมได้เลยนะครับ อันนี้ก็โหลดในเว็บไซต์เอานะครับผมมีให้โหลดฟรีแล้วนะ จากนั้นนะครับ กดเปิดเครื่องนะฮะ ตรงนี้ผมไม่ต้องต่อหมึกทิ้งแล้วนะ เพราะอ่าตรงนี้ผมไม่ต้องเปลี่ยนผ้าซับหมึกแล้วนะ เพราะว่าเราต่อหมึกทิ้งออกมาให้ลูกค้าแล้วนะครับ มันก็จะทิ้งข้างนอกเครื่องนะ ตอนนี้เครื่องก็นะครับทำงานนะครับ พร้อมใช้งานได้ปกตินะฮะ การเคลียร์ซับหมึกเองนะครับ ผมมีผลถ้าเราใช้โปรแกรมที่มีปัญหาหรือโปรแกรมไม่ดีอาจจะทำให้เครื่องช็อตเสียหายได้หรือเครื่อง error ได้นะผมนะ แล้วก็ user ทั่วไปถ้าเราทำการเคลียร์แล้วเราอย่าลืมเปลี่ยนผ้าด้วยถ้าไม่เปลี่ยนผ้านะครับหมึกเสียมันจะล้นหลังเครื่องนะนะครับตัวโปรแกรมเคลียร์ซับหมึกเขาตั้งไว้เพื่อที่จะให้เรานะครับเปลี่ยนกล่องผ้าซับหมึกหลังเครื่องนะฮะพอเราเคลียร์บางคนเคลียร์อย่างเดียวนะครับผมไม่เปลี่ยนกล่องหมึกมันก็จะล้นเข้าไปในเครื่องทำให้เครื่องช็อตเสียหายได้นะผมนะอันนี้ก็เครื่องพร้อมใช้งานนะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเคลียร์ซับหมึกก็สามารถดูในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมถ้าคลิปมีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ